การตัดแต่งกอ ไผ่เลี้ยงสร้างไผ่ ตัดเอาลำเล็กๆออก หยุดหยุดหยุดหัวเราะเลยนะแก ขึ้นกล้องอยู่นะ สวย อันนี้ระยะประมาณ1 ปีเศษ ตัดแต่งกอลำเล็กออก หน่อต่อไปจะได้โตขึ้นโตขึ้น ลำจะได้ใหญ่ขึ้น
ผมว่าตัดสินไปเลย
อันโค้งๆนี่ตัดออกก็ได้เด้อออด ตัดปลายเพียตัดข้างเทิงนี่ เออ
นี่ป่ะ
เออ นั่นแหละ ขึ้นอีกขึ้นอีก ให้มันเหลืองามนึง เออ เออ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัด ออกได้เลย ตัดลำเล็กๆ แก่ๆ แกนๆ ทิ้ง จะได้มีการขยายกอ มากขึ้น แล้วก็ลำใหญ่ขึ้น สวยขึ้น ออดออดทั้งพี่ออดเพีย นี่ลำเหลืองๆเนี่ย เหลืองๆสองลำเนี่ย
นี่ป่ะ
ลำแก่ๆแกนๆ ทิ้งไปเลย แล้วก็แต่งตากิ่ง ให้ดูสวยงาม
นี่เป็นแต่
ออดออดพี่ออด นี่
เนี่ย
สีของลำจะสีเข้มเขียวเข้ม แล้วก็ ข้อต่อของ ระหว่างปล้องก็จะหนา สีจะเขียวเข้ม ถ้าแก่กว่านี้จะเป็นมันเงา อันนี้ระยะ1 ปีเศษ อันนี้จะปลูกเพื่อทำซุ้มในอนาคต การปลูกไผ่ทำซุ้มต้องรอเวลาหน่อยนะคะ ส่วนมากนิยมใช้ไผ่เลี้ยงสร้างไผ่ ว่าลำจะยาวพิเศษแล้วก็สามารถตั้งวงโค้งเข้าหากันได้สวย ในเวลาประมาณ 3-4 ปี อันนี้ประมาณจะเข้า ประมาณปีกว่าๆ ปีเศษ ใช้เวลาหน่อยนึง ช่วงนี้เราก็แต่งกอไปเรื่อยๆ ทุกปีปีละครั้งสองครั้ง ตัดลำเล็กๆ แค่ๆแกนๆทิ้งไปนะคะ อย่าเสียดาย ว่ามันจะเป็น ต้นลำแก่แค่แกนที่แย่งอาหารของต้นหน่อใหม่ที่จะเกิด ทำให้ลำต่อไปไม่ใหญ่ จะค่อยๆสวยขึ้น ตามลำดับ จากเล็กไปโต มองดูแล้วเหมือนจะปลูกห่างไปหน่อย บางต้นก็ไม่เกิด นี่ค่ะจะทำทางเดินไปแบบนี้นะคะ อันนี้ปลูกระยะยาวประมาณ 200-300 เมตร โอเคค่ะ ถ้าสนใจ กล้าพันธุ์ไผ่เพื่อปลูกทำซุ้มนะคะ ขอแนะนำเป็นไผ่เลี้ยงสร้างไผ่ ติดต่อสอบถามเรื่องกล้าพันธุ์ได้ที่สวนเรานะคะ มีจำหน่ายให้พร้อมในราคาเหมาปลูกนะคะ ซึ่งก็ขอทราบจำนวนก่อนถึงจะบอกเรื่องเกี่ยวกับ ราคาได้ ราคาพร้อมเหมาปลูก ติดต่อได้นะคะ รายละเอียดอยู่ที่ รายละเอียดจะมีเบอร์โทรพร้อม ให้ดูนะคะใน YouTube นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาดูช่องของเราค่ะสำหรับวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ